แทนแทนสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวของเล่นใหม่นะครับนี่คือเจ้า king kongg ตัวนี้นะครับเรามีม้าไปแล้วนี่มีวัวไปแล้วอ่ะหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นว่าม้าวัววิ่งยังไงอ่ะเปิดให้ดูสักหน่อย นี่วิ่งอย่างนี้นะ อันนี้คือวัว เนี่ยคือม้า ม้าวิ่งยังไง อ่าทีนี้เรามาดูเจ้า king kongg บ้าง ปิดก่อน มาดูเจ้า king kongg กัน หมุนรอบๆกอง นี่ครับใส่ถ่านตรงนี้ เปิดข้างบนเลยดีกว่า ข้างล่างไม่มีอะไรนะ มาแล้ว นี่มาแล้ว ใส่ถ่านตรงท้องนี่นะครับสามก้อนใส่ถ่านตรงนี้เปิดเลยสวิตช์เปิดตรงนี้ โอ้ย อ่ะ ไปไปวิ่งพร้อมๆกันเลย โอเค ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย